สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์สัญญาไว้ว่าจะลงหลักหน่วยบนนะคะสำหรับคลิปนี้เพราะว่ามันงวดที่แล้วมันเข้าอยู่นะคะ มาดูของงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วอาจารย์วางไว้เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ มีอาจารย์วางให้แค่2สูตรนะคะ จะเด่นที่2 3 4นะออกมาที่0 1 2นะคะ ก็แสดงว่าเข้ามานะคะ ที่รอผลนะคะ ของวันที่ 16 พฤษภาคม 65 นี่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะวางแบบ2สูตรนี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาสูตรที่อีกสูตรหนึ่งนะ เป็นสูตรที่3แล้วลองมาเทียบชนดูนะคะ จะชนตัวไหน ถ้ามีตัวชนก็จะเป็นตัวเด่นไปเลยนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวกันไปนะคะ เป็นตัวกันหรือตัวสำรองนะคะ อาจารย์จะทำแบบนี้ก่อนนะคะ ทำแบบเดิมก่อนละกันนะคะ เพราะว่ามันเข้าอยู่นะเรามาดูสำหรับงวดนี้เลยนะคะ วันที่1นะคะ มิถุนายน 65 นี้นะคะ หลักหน่วยบนนะ เราจะมาตามต่อกันนะคะ จะใช้2สูตรนะคะ จะมีดูที่สูตรที่1ก่อนอาจารย์เกือบลืมไปนะคะ ก่อนที่เราจะมาชมนะคะ การหาสูตรหลักหน่วยบนนะคะ เราจะมาวางอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามี FC นะคะ อาจารย์เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วก็เจอนะคะ FC จะช่วยสนับสนุนช่องของอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็จะขออนุญาตเวลานี้นะคะ วางเลขบัญชีนะคะ ให้ FC ท่านที่เขาขอมานะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ฟังนะคะ เป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ เลขบัญชี 472-2-21991 แล้วก็-6 นะคะ สาขาหนองแคนะคะ ชื่อของอาจารย์นะคะ พรหมพัฒสอนศรีเกตแจ่มนะคะ อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ผู้ใจดีท่านนี้นะคะ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละนะคะ แล้วก็มีโชคตลอดกาลนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนานะคะ เราจะได้มีเงินทุนนะคะมาสนับสนุนในการซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนนะคะเพราะอาจารย์ไม่ได้ขายสูตรนะคะอาจารย์แจกสูตรไปฟรีๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสูตรอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็มีบางช่องก็เอาไป ทำการ ขายหรือว่าอะไรใน Facebook ใน LINE อะไรอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเพราะว่าอาจารย์ ถือว่าเราให้ไปแล้วนะคะเป็นธรรมทานนะคะใครจะไปทำแบบไหนก็นั่นมันเป็น เรื่องของส่วนบุคคลเขานะคะ ทีนี้เรามาเรียน หลักหน่วยบนนะคะเราจะมาตามต่อในสูตรนี้เลยนะคะ อาจารย์เอาสูตรหลักหน่วยก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะใช้ สูตรนี้นะคะ มีหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่3มีค่าเท่ากับ x นะคะบวก1บวก1บวก1บวก6แล้วก็บวก5นะคะตามนี้เลยนะคะ ตามนี้มีทั้งหมด6หลักมาตั้งแต่งวดที่ออก861อันนี้ก็เป็นสูตรเก่านะคะของงวดที่แล้วเลยนะคะ อาจารย์ตัดสินใจวางสูตรนี้ไปนะคะก็ประสบความสำเร็จนะคะ เข้ามา ยาวมาเลยนะคะตอนนี้ก็ได้23งวดแล้วนะคะอาจารย์ขยับนิดนึงค่ะติด23งวดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ มาดูที่สูตรก่อนนะคะสูตร จะเป็นงวดที่24แล้วนะเนี่ยนะ เราใช้หน่วยล่างนะคะหน่วยล่างก็คือตรง06นี่เอาเลข6นะคะมา2ตัวเลยนะคะเลข6นี่นะคะใช้มาหลายงวดแล้วนะคะใช้มาหลายงวดแล้วยังไม่หลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ แล้วก็เป็นร้อยครั้งที่2กับร้อยครั้งที่3ร้อยครั้งที่2ก็7นะคะร้อยครั้งที่3ก็5นะคะ ตอนนี้ที่บ้านอาจารย์นะคะฝนตกหนักมากเลยนะคะได้ยินเสียงฝนกันไหมคะ นะคะฝนกำลังตกนะคะขออย่าให้ไฟดับนะคะให้อาจารย์บันทึกเทปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยคลิปออกไปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ อาจารย์ก็จะทำไปตามปกตินะคะถ้าเกิดไฟดับแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ เราก็ลองบวกดูนะคะ6บวก6ก็เป็น12 2กับ7ก็เป็น9 9บวกกับ5นะคะก็เป็น14นะคะเราก็ได้4 5 6 7นะคะตรงนี้เราจะบวกที่6นะคะ7บวกกับ6ก็เป็น13แล้วก็3บวกกับ5นะคะเป็นเลขตัวแทนกันนะคะ3บวก5ก็เป็น8นะคะจะได้4 5 6 7แล้วก็3 8นะคะตามนี้เลยนะคะหรือถ้าเราจะไล่กันตามจริงๆก็คือ3 4 5 6 7แล้วก็8นี่นะคะ อันนี้เราทำไปตามสูตรนะคะทำไปตามสูตรเลยนะ เราก็มา จดลงบนตรงนี้นะคะในสูตรที่1นี่นะคะ4 5 6 7แล้วก็3 8คู่นี้เป็นคู่ตัวแทนกันนะคะ ต่อมาดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ6 7 8 9 0 1เดี๋ยวดูที่สูตรก่อนนะคะ อาจารย์เปิดแป๊บหนึ่งนะ6 7 8 9 0 1นะคะอาจารย์ใช้สูตรนี้นะคะใช้สูตรนี้ เป็นหลักหน่วยบนนะคะใช้แสนบวกกัน2ครั้งบวกหมื่นบวกร้อยบนบวก10บนแล้วก็บวก10ครั้งที่1ร้อยครั้งที่4บวก2คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะได้เท่าไหร่แล้วก็เดินไปให้ครบ6หลักเลยนะคะเดินไปธรรมชาติเลยค่ะบวกอย่างละ1ละ1อย่างนี้นะคะ มาตั้งแต่งวดที่ออก935นะคะสำหรับสูตรนี้ อาจารย์ก็ใช้สูตรนี้นะคะวางไปงวดที่แล้วนะคะ ก็กลับมาเข้าตรงเลข2ตรงนี้นะคะ นี่เป็นสูตรเก่านะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะเราใช้สูตรเก่านะคะทั้ง2สูตรเลยนะคะ รวมทั้งสูตรที่3นี่ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะคะแต่งวดที่แล้วอาจารย์ไม่ได้วางให้นะคะกลัวว่ามันได้ตัวเดียวแล้วเดี๋ยวมันหลุดนะคะถ้าอาจารย์เอาไปวางเป็น3สูตรก็กลัวจะหลุดอย่างนี้นะคะถ้าเป็นตัวเดียวก็เลยตัดสินใจวางแค่2สูตรสำหรับงวดนี้ก็จะวาง2สูตรแต่จะแนบสูตรที่3ไว้ให้นะคะแล้วส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวกันอย่างนี้นะคะ มาดูที่หลักแสนก่อนนะคะแสนก็คือนะคะเลข1นี่เราจะเอามา2ครั้งนะคะเลข1เลข1นี่2ครั้ง ต่อมาหลักหมื่นร้อยบน10บนหมื่น หมื่นก็คือเลข5ร้อยบนเลข0 10บนเลข1 5 0 1 5 0แล้วก็1นะคะ10บนแล้วเราก็จะเป็น10ครั้งที่1กับร้อยครั้งที่4 10ครั้งที่1คือเลข4ร้อยครั้งที่4ก็เลข2 10ครั้งที่1เลข4ร้อยครั้งที่4เลข2นะคะ เอา4กับ2มาวางแล้วก็ตรง2คงที่นี่นะคะตรงเลข2คงที่ ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะทำการบวกนะคะ เรามาบวกกันก่อนนะ1บวก1นี่เป็น2 2บวก5ก็เป็น7 7บวก1ก็เป็น8 8บวกกับ4ก็เป็น12 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6นะตัวแรกได้6แล้วก็เดินไปเลยนะคะ6แล้ว7 8 9 0 1นะ ฝนยังตกอยู่เลยนะคะได้ยินเสียงเนี่ย น่าจะตกอีกนานนะไม่เป็นไรเนาะทำไปเรื่อยๆนะคะ6 7 8 9 0 1นะคะนี่ ได้ทั้งหมด6หลักนี้ เราก็มาดูตัวชนเลยนะคะชนที่6 7 8นะคะชน3ตัวนี้คือ6 7 8 6 7 8เดี๋ยวอาจารย์จะติ๊กตัวชนให้นะคะ มีทั้งหมด6 7แล้วก็8นี่ก่อนนะ6 7แล้วก็8นะคะชน3ตัวนี้นะคะส่วนที่เหลือก็ไม่ต้องเอานะคะเราเอาแค่ตัวชนเลยค่ะชนเสมอกันเลยที่6 7 8นะคะ3ตัวนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาดูอีกหนึ่งสูตรนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะวางไว้ให้นะคะอีกหนึ่งสูตรเป็นสูตรที่3นะคะสูตรที่3อยู่ตรงนี้นะคะ สูตรที่3จะเป็นสูตรนี้นะคะ มันเป็นแค่5ตัวนะคะ งวดที่แล้วถ้าเอาวางไปมันก็จะ เหลือแค่ตัวเดียวนะคะเหลือแค่ตัวเดียวอาจารย์ก็จะกลัวมันจะหลุดนะคะสำหรับงวดนี้จะวางให้นะคะ อาจจะใช้สูตรนี้นะคะเป็น สูตรที่มาเป็นระยะยาวเลยนะคะระยะยาวตั้งแต่งวดที่ออก579นี่นะคะ ยาวมาเลยนะคะ972 725เดี๋ยวอาจารย์ดูสักเล็กน้อยนะ579ตั้งแต่ของ โอ้ยาวมากเลยนะคะ ยาวมาเลยนะคะยาวมาเลย ตรงนี้นะคะ905 867เนี่ยแล้วก็618นี่นะคะ919แล้วก็642 012นี่อยู่ตรงนี้นะคะ012แต่สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้เราก็เดี๋ยวมาแกะสูตรกันนะคะอันนี้ เราแกะไว้เยอะแล้วนะคะ เอามาตรงนี้มาขึ้นบรรทัดใหม่นะคะเป็นงวดที่26นะคะ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะคะมีอยู่แค่5ตัวนี้ค่ะ แต่เราก็คำนึงถึงตรงนี้เป็นหลักนะคะ3ตัวนี้นะอันนี้มัน5ตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดได้นะคะยัง5ตัวอยู่แต่ก็เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เดินมาระยะ26งวดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่สูตรก่อนนะคะสูตรอาจารย์ใช้ดินสอนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องลบทิ้งไปนะคะตรงนี้นะ เราจะใช้หลักแสนก็คือเลข1นะคะเอา1คูณ3นะคะ1คูณ3ตรงนี้หลักแสนนะคะ1คูณ3ก็ได้3แล้วก็ร้อยครั้งที่1กับ10ครั้งที่1นะ อันนี้หลักแสนนะคะ1คูณ3ได้3ร้อยครั้งที่1 2นะคะ กับ10ครั้งที่1กับ2กับ4นะคะ2ร้อยครั้งที่1แล้วก็10ครั้งที่1เลข4นะคะต่อมาเราจะเป็นหน่วยครั้งที่2คูณ2หน่วยครั้งที่2ก็คือเลข6เอา6คูณ2เป็น12แล้วก็จะบวกกับนะคะ หน่วยครั้งที่3กับร้อยครั้งที่4หน่วยครั้งที่3เลข0ร้อยครั้งที่4ก็เลข2หน่วยครั้งที่3เลข0ร้อยครั้งที่4เลข2หมดแล้วนะคะถึงร้อยครั้งที่4เลข2แล้วมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6ที่นะคะก็1 2 3 4 5 6ทำการบวกกันนะคะ3กับ2ก็เป็น5 5บวกกับ4ก็เป็น5บวกกับ4ก็เป็น9นะคะ3บวก2เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวกกับ2ก็เป็น11นะคะเอา1บวกกับ2ตัวข้างหลังนี่เลยนะคะ1บวกกับ2ก็เป็น3 เราจะได้ที่เลข3นะคะเลข3เลข3ก็เลข3นี้มาวางตรงนี้นะคะ3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก2ก็ได้9แล้ว9บวก1นะคะตัวท้ายบวก1ได้10นะคะได้0นะแล้วก็ออกอะไรยังไม่ทราบนะคะเราก็เอา3 5 7 9 0มาวางไว้ตรงนี้ สำหรับของงวดที่แล้วนี่ได้เป็นเลข2นะคะเลข2นะ งวดนี้ก็จะเป็น3 5 7 9 0นี่นะคะ3 5 7 9 0ถ้าเราเอา6 7 8นะคะมาเทียบชน6 7 8นะคะจะเห็นว่ามันก็จะชนตัวเดียวเหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะ ใครชอบมั้งคะงวดที่แล้วก็ชนที่เลข2ตัวเดียวนะอย่างเงี้ยอาจารย์โยงให้นะคะเนี่ยชนแค่ตัวเดียวก็จะมาชนที่เลข7นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วอาจารย์ก็ได้ตัวเด่นนะคะตัวเดียวนะคะที่เป็นเลข7เหมือนกันนะคะก็แสดงว่าเราก็มีสิทธิ์เอามาไว้ที่ หลักหน่วยนะคะอันนี้คือเด่นนะคะเป็น7นะคะ แล้วก็ลองนะคะลองก็คือ2ตัวนี้นะคะเอา6กับ8นี่ก็เป็นตัวรองไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ เด่น6 7 8นี่นะคะ ไม่ต้องเขียนแล้วนะคะเนาะ ลองอยู่ตรงนี้แล้วนะคะลอง6 6กับ8นี่นะคะเด่นตัวเดียวนะคะที่เป็นดาวอยู่ตรงนี้นะคะ แต่นี้จะเป็น หลักหน่วยบนนะคะรอผลนะคะว่าจะออกเลขอะไรนะคะจะมีเลข7ตัวเด่นนี้ไว้นะคะถ้าไม่มีอาจจะเป็น6หรือ8นะคะวันที่1มิถุนายน65ทีนี้อาจารย์จะมี อันนี้เป็นตัววิ่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะใครที่ชอบวิ่งถามอาจารย์มาบ่อยๆนะคะงวดนี้อาจารย์จะให้เป็นบนนะคะที่7นะคะตัววิ่งอันนี้เป็นวิ่งบนนะคะเดี๋ยวอาจารย์เขียนซะหน่อยนะคะเป็น บนนะคะเป็นบน นี้เป็นบนนะ บนนะคะ เป็นวิ่งที่7นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเทียบดูนะคะตรงนี้อาจารย์พลิกมาให้นะจะเป็นหน่วยบนนะคะ หน่วยบนสูตรนี้ ก็จะใช้ที่แสนคูณ5นะคะบวกที่หมื่นนะคะคูณด้วย2บวกที่หน่วยบนนะคะบวก10ล่างคูณ2มีค่าเท่ากับ x นี่นะคะ ก็ ลองมันเป็นสูตรแค่ตัวเดียวนะคะสูตรตัวเดียวนะคะจะมาที่หลักหน่วยนะคะคือ แสนคูณ5นี่ค่ะก็อาจารย์ใช้วิธีการคูณก่อนนะคะแล้วก็เอามาวางไว้นะคะอันนี้ก็หมื่นคูณด้วย2ก่อนแล้วก็เอามาวางไว้นะคะแล้วก็หน่วยบนนะคะแล้วก็10ล่างคูณด้วย2มาวางนะคะลองมาบวกนะ5กับ8ก็เป็น13นี่ค่ะ3บวก8ก็เป็น11นะคะแล้วเอา1บวก6ก็เป็น7นะคะออก5 9 7อย่างนี้ค่ะงวดที่1เนี่ย งวดที่2ได้เลข5ก็905งวดที่3ได้7ก็867งวดที่4ได้8นะคะก็618งวดที่5นี่ได้9นะคะก็ออก919ก็มาที่หลักหน่วยนะคะ ส่วนงวดนี้ได้เลข2นะคะก็มาที่642 สำหรับงวดที่แล้วนะคะก็0020นี่ก็ได้เลข2นะคะออก012นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะก็ลองมาแกะดูสักงวดหนึ่งนะคะหลักแสน หลักแสนเลข1ใช่ไหมคะ1เราเอา1คูณกับ5นะคะ1คูณ5ก็ต้องได้5ใช่ไหมคะ1คูณ5แล้วหมื่นนะคะหมื่นก็คือเลข5แสนเลข1หมื่นเลข5 5 2ก็เป็น10นะคะแล้วก็หน่วยบนก็คือเลข2ตัวนี้เอามาวางเลยนะคะ แล้วก็10ล่าง0นะคะคูณกับ2 0คูณ2ก็ได้0นะคะก็คือเลข0ตรงนี้นะคะ ก็เอามาบวกกันนะคะ5 0 2 0นี่ก็ได้7นะคะได้7จะชนกับเด่นนะคะที่อาจารย์ ให้ไปนะคะในอีกคลิปที่10นะคะอยู่ในคลิปที่10อาจารย์วางไว้ให้กับ เป็นเด่นระยะยาวนะคะใครยังไม่ได้ชมเข้าไปชมนะคะจะมีเด่นระยะยาวด้วยแล้วก็จับคู่โต๊ดให้ด้วยนะคะตรงนั้นนะ ก็มาดูตรง ที่ได้ตัวเดียวนะคะอันนี้ ได้6ใช่ไหมคะได้6ตรงนี้ได้7นะคะ7นี้ก็จะมาอยู่ที่หน่วยนะคะ7ก็จะมาอยู่ตรงหน่วยตรงนี้ก็จะได้เป็นคู่6 7นะคะ6 7นะ6 7ตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้เลข7ใช่ไหมคะตรงนี้เลข6ก็เป็น6 7ตอนนี้ตรงนี้ได้เลข8อันนี้ก็ได้เลข8นะคะก็จะอยู่ที่หลักหน่วยนะคะตรงเลข8นี่นะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะตรงนี้ได้เลข1นะคะตรงนี้ได้เลข9 9ก็มาผลักให้อยู่ที่หลักหน่วยนี่ค่ะก็เพราะว่ามาที่หน่วยนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ได้เลข4นะคะที่อาจารย์สอนไปนะคะมีสูตรให้ด้วยนะคะอย่างนี้ แล้วก็เป็นตรงนี้ได้เลข2นะคะก็เป็นอยู่ตรงนี้นะคะเลข2อาจจะเป็นคู่ท้ายนะคะคู่ท้ายมาคู่ท้ายมาทางท้าย ต่อมาสำหรับงวดที่แล้วนะคะ ตรงนี้ได้เลข2ใช่ไหมคะอันนี้ได้เลข0ก็อยู่เลข2ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรียกคู่ถ่างนะคะก็เป็นโต๊ดไปนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ7นะคะแล้วก็นี้ก็7นะคะจะมาอยู่ที่ ตรง หลักนี้หรือเปล่าคะหลักหน่วยนี่นะคะเลข7นี้นะ จะมาหรือเปล่านะคะเขียนไว้ให้นะคะตรงเลข7นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น หลักร้อยนะคะเลขอะไรนะคะหลักสิบเลขอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าจะเหมือนกับงวดนี้นะคะงวด รู้สึกจะเป็นงวดที่4นี่ค่ะเลข8นี่กับเลข8นี่นะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตามนี้นะคะ อาจารย์ก็อยากจะให้มานะคะอย่างน้อยเราก็ได้ละ1ตัวนะคะ เป็นอยู่ที่หลักหน่วยนะคะที่เป็นเลข7นี่นะคะจะมาหรือเปล่านะคะก็แล้วเป็นตัววิ่งที่อาจารย์ให้ไปด้วยนะคะจะมาไหมนะคะรอผลอยู่นะคะ รอผล วันที่1นะคะมิถุนายนตรงนี้นะคะ65นะที่เป็นเลข7นี่นะคะ ถ้าไม่มาหาที่หลัก ไม่มาที่หลักหน่วยนะคะก็อาจจะไปอยู่ที่หลักอื่นนะคะเพราะตรงนี้ไม่ได้บังคับหลักนะคะก็เข้ามาดีอยู่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะอาจารย์วางเป็นนะคะหลักหน่วยบนนะคะเรามาตามต่อกันนะคะว่าสูตร2สูตรนี้จะไปให้เราต่อไหมนะคะ แต่ได้เด่นที่6 7 8นะคะฟันธงไปที่เลข7นะคะลองที่6กับ8นี่นะคะรอผลวันที่1มิถุนายน65นี่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวสำรองไปนะคะตัวรองนะ ตามนี้นะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะใครก็ลองแคปหน้าจอไว้ดูก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวไว้เทียบกับ สูตรเด่นอื่นๆอีกนะคะสูตรเด่นอื่นๆอีก สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากหลักหน่วยบนไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ